ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเล่นะคะ ผลออกนะคะหวยลาวงวดที่ผ่านมานะคะ149766นะคะเบิ้ลมาเนาะ น่าเสียดายที่เราเน้นอะไรนะเน้น5เนาะ เข้าแต่เลขเด่นนะคะ เด่น7เนาะ เห็นไหม7ชน5ชนนะคะ โอ้ยน่าเสียดายเนาะ7887ของเรา55เนาะเบิ้ล สูตรเรามาเบิ้ลนะคะ เบิ้ลออกเบิ้ลมาเบิ้ลนะคะแตกเบิ้ลเนาะ เบิ้ลไม่เลย เบิ้ลพศเนาะ น่าเสียดายเน้น55เกินไปเนาะท่านผู้ชม ตามต่อนะคะวันนี้นะ ตอนนี้เราทำอยู่ที่2สูตรนะคะท่านผู้ชมค่ะ เราก็เอามาวิเคราะห์ใส่กันดูนะจ๊ะเนาะ ตัวนี้จะเป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรเด็ดดั้งเดิมของเราแล้วก็สูตร3ยอดนะคะ สูตรคุณยายเราก็ลงไปแล้วนะคะก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันนิดหนึ่งเนาะ มาดูกันสูตรดั้งเดิมตัวไหนมาบ้างนะคะ สูตรนี้ก็น่าสนใจนะคะ ถ้าตัวเลขเฉียงมาเบิ้ลก็คือเข้าเบิ้ลเนาะ เอาชุดล่างก่อนนะคะ แต่ว่าสูตรนี้นะคะ4ตัวที่อยู่ด้านบนนะคะ2ตัว2รวมกันเป็น4ตัวเนาะ คือมาตลอดนะคะเข้าตลอดเลข รูดวิ่งของเรานะจ๊ะ อันนี้คือชุดล่างของเรานะคะ ชุดบน อ้าว จะไม่เบิ้ลต่องวดเหรอคะ เนาะ อ้าว เอาแล้ว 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 อ่ะ ระวังเบิ้ลต่องวดนะคะ 44 55นะคะ 99 88นะคะ 77ก็ได้ หลักที่มีนะคะ คือมีถ้าเบิ้ลนะคะ ก็จะ 00 33 44 55 66 77 88 99เลยนะคะ เบิ้ลนะคะ0ถึง9เลยนะคะ อันนี้เบิ้ล เพราะว่าสูตรเราน่าจะมาเบิ้ลอีกแล้วนะคะ สงสัยเบิ้ลต่องวดนะคะ แต่ถ้าให้แอดชอบนะแอดชอบตัวนี้นะ เบิ้ล ทำไมแอดชอบตัวนี้ เพราะว่าแอดเห็นอยู่ปู่นาคเนาะแอดเห็นอยู่ปู่นาคตัวนี้นะคะ เพราะว่าบางท่านอาจจะไม่ได้เข้ามาติดตาม ปู่นาคนะคะ เบิ้ลนะคะ อาจจะ077แบบนี้ก็ได้เนาะ มาดูสูตรก่อนนะคะ อันนี้ก็คือในชุดเลยนะคะ ก็จะมี65 54 43 87 98 09ถ้าชอบก็ชอบตัวนี้ด้วยนะคะ นี่54นะคะ ระวังเบิ้ลนะคะ ระวังเบิ้ลต่องวดนะคะ เพราะว่าสูตรเรามาเบิ้ลอีกแล้วนะจ๊ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ มาดูสูตรสามยอดตัวไหนมาบ้างเนาะ สูตรสามยอดตัวเลขที่มานะคะ นี่คือตัวเลขที่มานะคะ สังเกตว่าตัวไหนชนกัน8นะคะ มี8 9มา2ตัว ระวังนะคะเลขเด่นนะเลขเด่นใครที่รูดวิ่งนะคะระวัง8ระวัง6ระวัง1นะคะ3ตัวนี้เลยนะคะ เด่น โอ้ย เอาแล้ว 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 อ่ะ 8ให้ระวัง 8 8 9เอาสีแดงเหรอ อันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเอาสีแดงอะ ระวัง 89 86 นะคะนี่จับตามในสูตรนะคะ แล้วก็ 81 นะจ๊ะ ใครที่ชอบ 8 เนาะ สูตรนี้คือในชุดเลยนะคะ ให้ระวัง 65 และ 54 นะคะ 65 และ 54 แล้วก็ ระวังเลขปู่ด้วยนะคะ แต่ถ้าให้ชอบ คือ ไม่แน่อาจจะเข้าในชุดเลยนะคะ เบิ้ลให้ระวัง 66 ด้วยนะคะ 66 77ระวังเบิ้ล 66 77 ด้วยนะคะ ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูนะจ๊ะ ถ้าในชุดเลยนะคะ ก็จะมี 65 54 43ชุดล่าง 89 เอ้ย 87 นะคะ แล้วก็ 98 09 นะคะ อันนี้คือตัวเลขที่มาในสูตร 3 ยอดของเรานะคะ ใครชอบก็ตามนะคะ สูตร 3 ยอดแอดจับให้มี 89 86 แล้วก็ 81 นะคะ ใครไม่ชอบที่แอดจับก็ลองจับดูนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่า 5665 ก็จะเข้า ชุดนี้เลยนะคะ ก็จะชนกันนะคะ เนาะ ถ้าเป็น 89 ก็จะชนชุดล่าง สังเกตว่าตัวเลขชนกันนะ สองสูตรนี้ตัวเลขชนกันนะ ระวังเบิ้ลนะคะ เบิ้ลตัวเดิมเนาะ 66 77ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ ผ่านนะคะท่านผู้ชมคะก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ สูตร แอดเลนะคะ ก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเนาะเป็น แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามนะคะก็ขอให้มีโชคนะคะท่านผู้ชมขาเนาะ